เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongDo Channel นะวันนี้ จากที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าเราได้ซื้อเกมที่เปิดมา คือเกมมันเปิดให้โหลดหรือเปิดขายอะวันที่22มั้ง ถ้าจำไม่ผิดถ้าดูไม่ผิดแล้วก็มันแจ้งเตือนผมวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ผมเพิ่งเห็น ตอนนี้วันนี้24ละ อันนี้คือไปไกลอยู่ เรา120เฟรมไหมผมไม่กล้าปรับ144 เออ every 5 day ว่ะ ทุกๆ5วัน เราจะเซฟ1ครั้ง เป็นเกมแนว ผมสวัสดีทุกคนไหมยังสวัสดีเนาะ <laughs> ผมสวัสดีมันเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ก็ตามชื่อ แต่ว่าเหมือนเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ คุมคนอะประมาณนั้นอะหรือเปล่า เท่าที่ดูจากรูป ภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่มีเหมือนเดิม มีความละเอียด อันนี้เสียง โอเค ผมอยากลดเสียงว่ะ <laughs> คือเสียงหูฟังนี้มันเบาไม่ได้โอเค เราไปเริ่มกันเลย สำหรับชื่อเกมก็เดอะอันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอด เห็นไหม อันนี้ผมยังแปลไม่ออกเลย <laughs> เพราะฉะนั้นความบันเทิงมาแน่ว่าแต่เสียงดังจริงว่ะ ผมขออนุญาต
Whatever it is.
ฟาวเลย อันนี้ฟาวเลย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วผมจะกดไอ้นี่ ผมจะกดออกเพื่อมาปรับ <laughs> ถือว่าในเรื่องตอนต้นเราข้ามเลยเนาะ เพราะถึงเราไม่ข้ามเราก็ไม่รู้เรื่อง
私に用事？
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อันนี้เป็น Early Access นะ
Whatever it is that lurks in the dark,
ไม่ว่าอะไรที่
it was about to get us.
ดักซุ่มอยู่ในความมืด ทุก สิ่งทำไมเสียงดังเหมือนเดิมเลย
Everything happened so fast.
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
Many were taken before we could sound the horn.
โฮม
The fire was our only hope.
ไฟคือความหวังเดียวของเรา
We had stocked up
พวกเรา ติดอยู่
wood and food and everything else.
กับไม้อะไร
But we had not prepared against the shadows within.
<laughs> เราติดอยู่ในป่ามั้งเหอะ
When tension turned to carnage, we fled into the night.
ครับ ขอบคุณ สำหรับคอมเมนต์ที่แปลให้แม่
Aimless we ran, for days,
มีหรือเปล่า
through a blur of darkness and fog, death all around us. When suddenly,
ใช้ภาพมาเล่าเรื่องเนาะ
the fog lifted,
เมื่อพวกเรา
and the light came back.
ยอม แพ้เหรอ ไม่ใช่
At least for now.
Those shadows will return.
เงากลับมา
Prepare.
Prepare
We have to survive.
พวกเราต้องรอด พวกเรามีรอดนะ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมีให้เรียกแล้วเมื่อกี้เรากดอะไรไปมาดู นี่คืออะไรอ่ะ The level gone up is fine อ่านว่าอะไรวะเนี่ย level บวกหนึ่ง กับ อะไรวะเนี่ย เพนเหรอ เพนิส เลสเบส0 ฮะ แย่ละ โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า for if file level อันนี้ผมดูเข้าใจสุดละ เอ้า เริ่มต้นด้วยคนน้อยลง2คน แต่ว่าได้อาหารเพิ่มว่ะ อันนี้ไม่มีเงื่อนไขปะ อันนี้เหมือนจะเน้นไฟอะไรสักอย่าง อันนี้ โอเคเอาอันกลางแล้วกัน เพราะว่าอันซ้ายขวา อันขวาเนี่ย คนมันน้อยเราไม่โอเค ใช่ไหม Double stat with two rate member น่าจะใช่ ส่วนอันขวา อันซ้ายเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นอันขวา ถึงเราจะไม่เข้าใจหมดแต่ ก็น่าจะได้อยู่ โอ้โห แล้วดู quest วางอะไรชิป โอเค กลับมาแล้ว หลังจากเมื่อกี้นี้ อันนี้เสียงเข้าปะเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าถ้าเข้าก็ขออภัยนะทุกคน รู้เหมือนเราต้องวางอันนี้นี่ ซึ่งเราใช้ไม้50แล้วเรามีพอด้วย แล้วมันกดนี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการโกงเกมจนเกินไป นี่วางไม่ได้นะ โอเค แล้วไงต่อ Lumber Camp Lumber Camp น่าจะอันนี้ โอเค ใช้ไม้5 น่าจะที่ผ่าไม้ปะ แล้วนี่ที่นอนเหรอ วาง3อันเลยเหรอ วางเยอะอยู่นะ แล้วก็ เจลลี่ อะไรสักอย่าง <coughs> นี่เต็นท์นี่ ที่พัก ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวขาดอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้ดูเลยตอนเลือก ขาดไม้แล้วหาไม้จากไหนเอ่ย
Nice.
โอเค เราผลิตไม้แบบยับ ผลิตแบบคนขยัน อันเนี้ย อันนี้คือเหมือนที่เก็บปะ A piece of good and restore can อันนี้ที่เก็บของ เอ้า อ๋อ เราไปเลือกหยุดเฉย แทนที่อันนี้คือทำ แม่ สบายละ เริ่มมาก็มีเรื่อง เอาแล้วก็หลังจากผ่านกันไป6นาทีละในคลิปผมไปตัดมาแล้วผมรู้สึกว่า ทุกคนจะไม่ได้อะไรเลยผมก็เลยแบบอ่ะมาใหม่แล้วกัน คือตอนนี้ ผมจะบอกว่าผมเล่นไปแล้วแล้วผมก็เล่นไป ขอบอกว่าไกลกว่าที่ทุกคนคิดแล้วกันอันนี้เรียกมั่วไปเลย เราเลยจะมาปูพื้นระบบที่ผมเจอทั้งหมดในตอนนี้ที่มีรวมถึง แนวคิดคอนเซปต์ อะไรที่ประมาณนั้นแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ย ออกไปเลย โอเคเราหยุดเราจะมาเล่นให้ดูนะแต่ว่าเราที่จริงผมมีคลิปที่จะลงหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยเอาไว้ เขาเรียกว่า ไม่ได้มาเล่นให้ดู แต่จะมาบอกเพื่อที่ทุกคนเผื่อใครจะดูหรือใครจะไปเล่น ก็สามารถไปเล่นได้จะบอกอันที่สำคัญนะ อันดับแรกแคมป์ไฟผมแนะนำว่าให้ตั้งเวลาเอาไว้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเรียกรวมพลตลอดก็เอาเวลาที่เกมเซตได้เลยนะ อันนี้ผมใช้นี่ตลอด จนถึง part สุดท้ายที่ผมลงที่ผมเล่น <coughs> โอ้เสียงไม่ไหว ตอนนี้คือจะตีหนึ่ง ส่วนสิ่งก่อสร้างเราจะพามาดูทีละชิ้นอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือที่เก็บไม้ แล้วก็ ถัดมาจะเป็นที่ผลิตไม้นะอันนี้ผมแนะนำให้สร้างเอาไว้เยอะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ ก็บางคนเป็นสิ่งของหลักเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายาก ส่วนถัดมาก็จะเป็น Hunter Hall ก็นักล่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนที่เอาไว้ล่าสัตว์อ่ะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้สร้างเอาไว้นะแต่ว่า ก็อย่าสร้างเยอะเกินอ่ะแต่ว่าผมว่ามีเยอะไว้ก็ดีเพราะว่าหลังๆก็ได้ใช้อยู่ มันจะมีอยู่แอคหนึ่งอ่ะที่ใช้เยอะ เพราะว่าเราต้องไล่ตีไอ้ ศัตรูอ่ะ ส่วน Stone Pit นี่ค่อนข้างบทบาทน้อยนะในมุมมองผมอ่ะ ผมหมายถึงทรัพยากรมีให้น้อยแต่ว่า มันใช้เยอะโอเคก็สร้างตามจุดไป แล้วก็ถ้าหากใครที่จุดแรกหมดผมแนะนำว่า ให้รอนะแล้วก็ทุบอันเก่าทิ้งไปได้เลยแล้วก็ไม่ควรสร้างซ้ำเพราะว่ามัน สร้างซ้ำไปหินก็ไม่เกิดใหม่นะ <coughs> ส่วนนี้ flood barrier ก็กันน้ำท่วมนะทุกคนจะได้เห็นใน part ที่เท่าไหร่เนี่ยแหละ <laughs> อันนี้ผมลองใช้แล้วก็สร้างล้อมสิ่งที่เราไม่อยากให้น้ำมันเข้ามาท่วมอ่ะตรงตามชื่อเลย ส่วนอันนี้เป็นเหมือนยุ้งฉางเอาไว้เก็บอาหาร แล้วก็เต็นท์ก็คือที่พัก1เต็นท์จุได้6คน ตามปกติ แล้วก็ซิบิลิต อันเนี้ย มันเป็นเหมือนที่ผลิตยาซึ่งตอนนี้ยามี2อย่างนะ ก็ตามสีเลยก็คือสีเขียว สีเขียวอันนี้ที่ผมดูมาถ้าผมไปอ่านและแปลไม่ผิดที่ผมเล่นอ่ะ มันจะช่วยลดความกลัวส่วนอันนี้เหมือนช่วยการผลิตนะ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็น Explorer Platform อันนี้ ตอนแรกผมเข้าใจผิดว่าสร้างได้อันเดียวต่อแคมป์แต่ว่ามันสร้างได้หลายอันนะเพราะฉะนั้น ผมแนะนำว่าไปถึงจุดๆหนึ่งอ่ะผมว่าควรสร้างไว้หลายอันเพราะว่า เราต้องเปิดแมปให้มันกว้างไง ประมาณนั้น ส่วนต่อมาเป็น Advanced นะ Advanced ก็ตามแต่ละอันเลยก็อันนี้เอาไว้ผลิตเฟือง เอามาวิจัย ส่วนอันนี้เป็น crop farm ก็เป็นฟาร์มนะ เล่นคู่กันกับอันถัดไป crop field อันนี้ไฟก็แคมป์ไฟปกติไม่มีอะไร อันนี้แร่ อันนี้ผมเล่นไปแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าเราต้องปลดล็อกโลกใหม่ก่อน แล้วก็ request อะไรวะเนี่ย stock pill ก็น่าจะเป็นที่เก็บ ส่วนอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นก็ให้ข้อมูลอีกไม่ได้เหมือนกัน ส่วนนี้คบเพลิงนะ ก็ตามชื่อเลย ปักและมีไฟ อันนี้ ถามว่าแนะนำไหม ผมว่าจำเป็นน้อยสุดนะ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปสร้างเลย อันนี้ที่ฟาร์มยาเหลืองก็ถ้าเราเจอพื้นที่ฟาร์มยาเหลืองเราก็เอาไปปักแค่นั้น อันนี้ยาเขียว ส่วนอันนี้ เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ ไม่รู้ เพราะว่าเล่นไปแล้วก็ไม่มีให้ใช้ อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้พวกนี้คือน่าจะต้องรอเกมเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนถัดมาเป็นคน คนนี้ไม่มีอะไรมาก เราต้องดูแลให้อันนี้อยู่ต่ำๆเอาไว้ ยิ่งต่ำไว้ยิ่งดี อันนี้ค่าความ fear ก็คือ ยิ่งค่าความกลัวยิ่งสูงจะมีโอกาสช็อก แล้วก็เหมือนจะมีโอกาสตายด้วยมั้งเวลา อยู่ในความมืดนิดหน่อยอะ ส่วนค่า ดิส เขาเนี่ย ไอ้ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ปฏิสัมพันธ์เนี่ย คือถ้ายิ่งน้อยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ <coughs> คือถ้ายิ่งมากอ่ะ มันจะมีโอกาสที่จะก่อกบฏประมาณนั้นละกัน หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะขาดการติดต่อ ส่วนอันนี้ไม่รู้คืออะไร ผมเล่นไปก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้สำคัญสำหรับผม <laughs> เพราะผมไม่รู้ ตัวนี้คือค่าโดยรวมนะ อันนี้จะมีอยู่ใน part อยู่ อันนี้สามารถดูได้ในอนาคต แต่ก็ ถ้าให้สรุปคร่าวๆก็ จะเป็น สิ่งที่เอาไว้ดูโดยรวมว่าค่า panic กับค่า riot ของเราประมาณไหน โดยรวมของค่ายนะ ส่วนถัดมาเป็นอันนี้ เหมือนผมได้ปลดแค่อันเดียวอะได้มาจากไหนก็ไม่รู้อะ ให้ข้อมูลมากไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีตัวเลือกมาให้เราซึ่ง ถ้าสีเขียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้อะสีเหลืองผมยังไม่เคยเล่น แต่ว่า สีเขียวได้มาช่องหนึ่งผมรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ ประมาณนั้น ถ้าไม่จำเป็น ส่วนอันนี้ผมรู้สึกว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะพุ่งไปเองนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า เราจะ บริหารคนไปทางไหน ประมาณนั้น ส่วนไฟก็เปิดปิดไฟปกติ อันนี้ก็เรียกนอน ส่วนไฟเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็เอาหนึ่งไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ ถัดไปมีอะไรอีกอะ น่าจะหมดแล้วมั้ง มันจะมีทรัพยากรที่ให้อัปเกรด คืออันนี้ โอเค มันเป็นเหมือนเราอัพ tier ของ เขาเรียกว่าเกมอื่นมันเหมือนอะไรอะ เหมือนเทคโนโลยีปะเหมือนเราวิจัยอะประมาณนั้นอะ ก็ต้องใช้เฟืองเป็นหลักนะ ใช้เฟืองไม้แล้วก็อาหาร อันนี้ผมแนะนำว่าให้อัพ อันที่จำเป็น ซึ่ง ผมเล่นกี่รอบผมก็จะอัพอันนี้เป็นอันแรกนะ เพราะว่ามันจะช่วยบวก research 10เพราะฉะนั้นถ้ายิ่ง research ได้เยอะแต่แรกเราก็จะไปอัพอันอื่นได้ทีหลัง ก็ค่อนข้างดีนะ ผมอัพอันนี้แล้วก็มาอัพไม้ เพราะว่าไม้ใช้เยอะ หลังจากนั้นก็อัพอันนี้ เพราะผมเจอยาเขียวไวอยู่ อัพไปขั้นหนึ่งมั้ง แล้วก็มาอัพ ไอเนี่ย hunter อันนี้อัพหลังๆเลย เพราะว่า คนเราน้อย แค่นั้นแหละ ส่วนวิธีหาคนในคลิปข้างหลังผม มีพูดไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าสรุปคร่าวๆก็คือถ้าเรายิ่งทำค่ายออกมาดีอ่ะ คนก็จะเข้ามาเองนะ เนี่ยมันจะมีอยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าทุกคนจะดูคลิปหลังจากนี้สนุกขึ้น ก็เจอกันใหม่คลิปถัดไป ขอบคุณที่มารับชม สวัสดีครับ